อันนี้เต็ง6ได้1,000,000%เห็นไหมครับเห็นไหมครับเขียนว่าน้ำยาจับเต๋าเสียงทำเสียงฝืดก็ได้ทำเสียงทึบก็ได้ข้อดีของมันมากที่สุดเลยคือไม่มีคราบนะครับไม่ใช่เบอร์6ขึ้นมามันจะเป็นเสียงธรรมชาติของเต๋า
เสียงใสๆ
เห็นไหมอันนี้เบอร์6มาทึบเลย มาดูว่าไม่มีคราบจริงหรือเปล่า
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามีคราบไหม ส่วนตัวผมว่าไม่มีคราบนะ
เช็ดแบบนี้เลยแรงๆแบบนี้เลย ยิ่งเช็ดยิ่งฝืดยิ่งเช็ดยิ่งฝืดไปใหญ่เลยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะครับตัวนี้ครบเลยนะครับเล่นได้ทั้งลูกใสลูกขาวลูกสเก็นนะครับ
พี่บอยได้ข่าวว่ามีน้ำยาตัวใหม่อะพี่น้ำยาจับเตาเสียงจับไปแล้วเป็นงานเลยแล้วก็ไม่ทิ้งคราบด้วยประเด็นอะมันเป็นไงพี่
ตัวนี้นะครับน้ำยาจับเต๋าเสียงนะครับเห็นไหมครับเขียนว่าน้ำยาจับเต๋าเสียง ทำเสียงฝืดก็ได้ทำเสียงทึบก็ได้นะครับและข้อดีของมันมากที่สุดเลยคือไม่มีคราบนะครับคราบ
ไม่ทิ้งคราบเนี่ยแหละผมสงสัยเนี่ยแหละ
ไม่ทิ้งคราบคราบน้อยมากเลย เนี่ยเหมือนเต๋าชุดนี้เราแกะมาใหม่ๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเทสให้ดูสดๆเลยนะครับมาดู เป็นแบบนี้เราเทนะครับเห็นไหม เทเบอร์6เลยเพราะเราจะเล่นงานเบอร์6เห็นไหมครับวิ่งหมดนะครับทีนี้เวลาจับเข้าไปมันเป็นแบบไหนนะครับมาดู
พี่ลองป้ ลองป้ายให้ผมดูหน่อยอยากดูว่าไม่มีคราบเนี่ยมันเป็นไง
เนี่ยน้ำยาไปแบบนี้นะครับเราเคาะใช้นิดเดียวนะครับปาดปุ๊บ
ตั้งแต่ขายไฮโลมายังไม่เคยเจอน้ำยาป้ายไปแล้วไม่มีคราบ
เคาะ ตัวนี้น้ำยาแต่ก่อนช่างบอยเป็นคนเล่นนะครับช่างบอยพยายามคิด อยากได้น้ำยาตัวไหนที่มันดีๆแบบว่าจับได้เต๋ามาจับปุ๊บเป็นงานเลย
แล้วมันใช้เวลาแห้งนานไหมพี่
เนี่ยเล่นได้เลย
เล่นได้เลย
จับได้ไม่เกิน20วิ30วิเล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้เลย
ปกติน้ำยา
มาดูว่าไม่มีคราบจริงหรือเปล่า
ดูนะเดี๋ยวช้าๆนะช้าๆนะ
ดูนะครับ ช้าๆนะเอาซูมชัดๆเลยนะ
ช้าๆนะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามีคราบไหม ส่วนตัวผมว่าไม่มีคราบนะ
ไม่มีคราบ
ลองเทสให้ดูหน่อยว่ามันเป็นงานยังไง
มาดูนะครับเวลาเป็นงานนะครับอันนี้เราทำเต๋าเสียงฝืดก่อนนะครับวิธีการทำเต๋าเสียงฝืดเนี่ยแค่จับแค่นี้เล่นได้เลยมาดูอันนี้ฝืดแทงเบอร์6เห็นไหมครับฝืดเลยเห็นไหม ฝืดเลยเห็นไหมครับ
นี่นะ แล้วดูงาน
เห็นไหมครับ
ดูดิมีคราบไหมอย่างเงี้ย
เห็นไหมครับฝืดเลยนะครับ
แล้ว
บางคนสงสัยบอกว่าอ้าวฝืดแบบนี้จะแทงยังไงจะทำยังไงเดี๋ยวช่างบอยเทสให้ดูนะครับวิธีการเทฟัง แบบนี้เลย แบบนี้กั๊ก5ต่ำเต็งต่ำผ่าปากเล่นไปยาวๆนะครับกั๊ก5ต่ำขาย6ได้เต็มกราฟนะครับ เห็นไหมครับ5 3เดี่ยว มาเปิดที่2ดู
ลองดูนะมาฟังพร้อมๆกันดูว่าถ้าเกิด6มาจะเสียงจะประมาณไหน
มาเปิดที่2 ดู เห็นไหมอันนี้เบอร์6มา เห็นไหมมันจะมา2ขยับ อันนี้เต็ง6ได้ล้านเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับเป็น632นะครับ
นะครับ
จะประมาณนี้แล้วข้อดีข้อที่2มันเลยคือทำเป็นเต๋าเสียงทึบเต๋าเสียงทึบอันนี้ช่างบอยทำไว้เรียบร้อยแล้วชุดนี้
คือ ป้ายทีเดียวเล่นได้2กระทอกอ่ะ
นี่เลยแบบนี้นะครับเต๋าเสียงทึบเวลาทึบยังไงอันนี้เราทำทึบแทงเบอร์6ไว้นะครับสมมติว่าเป็นเต๋า ไม่ใช่เบอร์6ขึ้นมามันจะเป็นเสียงธรรมชาติของเต๋า
เสียงใสๆ
เห็นไหมอันนี้เบอร์6มาทึบเลย
เนี่ย
อันนี้คือเสียงธรรมชาติของเต๋านะครับ
ใสปิ๊ง เราฟังเบอร์6นี่ไง
นี่ไงเห็นไหมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ตึ๊บเลย
น้ำยาจะตึ๊บแบบนี้เลยบางคนนะครับถามว่าทำไมออกแบบมาเล่นแต่ลูกใสจังลูกขาวลูกสเก็นเล่นได้หรือเปล่า ตัวนี้นะครับน้ำยาขวดนี้บอกเลยครบวงจรเล่นได้ทั้งลูกใสลูกขาวลูกสเก็นนะครับสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับจะเป็นลูกขาวกี่หุ่นก็เล่นได้นะครับเดี๋ยวเรามาเทสให้ดูลูกขาวนะครับมาดูนะครับเวลาเล่นนะครับมันเร็วจริงหรือเปล่านะครับจับปุ๊บเป็นงานเลยหรือเปล่าเนี่ยพอเขย่ามาน้ำยาปุ๊บเนี่ย
ลูกสเก็น
ปุ๊บ
ใช้เวลาแห้ง
แค่นี้ ใช้เวลาแห้งประมาณกี่วิอะไรแบบนี้ประมาณถึง1นาทีหรือเปล่านะครับ นี่แค่นี้จบงาน เราใส่น้ำยาใส่นิดเดียวนะครับใส่บางๆทีนี้เวลาเล่น นี่เลยนะครับ6เนี่ยฝืดจริงหรือเปล่านู่น เห็นไหมครับฝืดจริงๆนะครับฝืดจริงๆเวลาเล่น
แล้วฟังทึบได้ด้วยนะ
แล้วเวลาเล่นเราก็ฟังทึบได้ด้วยนะครับวิธีการฟังทึบเราจะสอนให้นะครับ
ลองดูนะครับ ลองเทียบดู
ทีนี้ นี่นะครับเห็นไหมหน้าอื่นเห็นไหมครับถ้าเกิดมีหน้า6มาปุ๊บค้างแบบนี้แทงน็อกเลย แต่ค้างแบบนี้จะฟังยังไงไม่ต้องห่วงสแกน QR code ตัวนี้มาเดี๋ยวช่างบอยมีคลิปวิดีโอสอนให้นะครับ
ขอดูหน่อยลูกขาวมันจะเป็นคราบไหม
มาดูลูกขาวนะครับ
ขอดูที
นี่เลยลูกขาวเห็นไหมครับ
นี่นะ
ลูกขาวแบบนี้เลยเห็นไหมครับ
ลองดูนะช้าๆนะ ผมว่าไม่มีคราบไม่ทิ้งคราบเลยนะ
หลักการทำงานของน้ำยาตัวนี้นะครับคือมันจะซึมเข้าไปในเนื้อเต๋านะครับพอซึมเข้าไปในเนื้อเต๋าแต่มันมีวิธีการเอาออกนะครับเดี๋ยวช่างบอยจะบอกไปภายในคลิปนะครับว่าจะเอาน้ำยาออกยังไงและจะอยู่ได้นานไหมบางคนถามว่าเฮ้ยมันเล่นได้นานหรือเปล่านะครับ
แล้วมันเช็ดออกไหมพี่
ถามว่าเช็ดออกไหมนะครับนี่คือคำถามคนที่ถามเข้ามาบ่อยเลยว่าน้ำยาเนี่ยเช็ดออกไหมเวลาเนี่ยน้ำยามันฝืดแบบนี้ใช่ไหมครับเห็นไหม มันฝืดแล้วถ้าเกิดเป็นหน้าอื่นเห็นไหม
เช็ดออกไหม
ถ้าเกิดเป็นหน้าอื่นเห็นไหมทีนี้เรามาลองเช็ดออกดูเช็ดเพราะเราน้ำยาใส่หน้าเหี่ยวเราต้องเช็ดหน้าเหี่ยวถูกต้องไหมเวลาเช็ดนะครับเช็ดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ เช็ดแบบนี้เลยแรงๆแบบนี้เลย ยิ่งเช็ดยิ่งฝืดนะครับเห็นไหม
ยิ่งเช็ดยิ่งเช็ดยิ่งเป็นงานน้ำยาตัวนี้
ถ้าเกิดเป็นลูกขาวนี่ยิ่งเช็ดยิ่งฝืดไปใหญ่เลยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้
ไม่ใช่ยิ่งเช็ดยิ่งออกนะยิ่งเช็ดยิ่งฝืดเลย
ยิ่งเช็ดยิ่งฝืดนะครับตัวนี้
ลองดูนะครับน้ำยาตัวนี้ผมเพิ่งถ่ายคลิปเป็นลงคลิปแรกช่องแรกเลยยังไม่ลงในแพลตฟอร์มอื่นเลยนะก็ลองดูน้ำยาจับเต๋าเสียงฝืดและทึบในตัวนะครับมีที่เดียวในไทยช่างบอยพระราม2ฝากด้วยครับ
เห็นไหมครับ